จังหวะที่เราคุยกันค้างไว้แล้วผมเดินไปเนี่ยได้คุยแล้ว ก็รัฐมนตรี ที่กล่าวถึงเนี่ยไม่ใช่ท่านธรรมนัสแน่นอน 100% ไม่เกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในพรรคกล้าธรรม 100% นะครับ
ภาคไหน
เดี๋ยวให้เขาพูดเองดีกว่า แต่อันเนี้ยขมวดให้เลยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีท่านหนึ่งแต่ไม่ใช่ท่านธรรมนัส
ตอนนี้ยังดำรงตำแหน่งอยู่ใช่ไหมครับ
น่าจะ
ทำไมเขา
อาจจะ จะหลุดหรือว่า
จะรู้
ไม่ก็
ยังอยู่ในตำแหน่ง
ไม่เดี๋ยวให้เขาพูดกันดีกว่ามันเป็นเรื่องเขาคุยกันในรายการไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
แต่เดี๋ยวเพราะว่าแต่ตอนนี้คนมันโยงมาทางนี้ขอความชัดเจนว่าไม่ใช่ทางเราแน่นอน
แต่เช็คชัดเจน
ไม่เกี่ยวกับพรรคกล้าธรรมแน่นอน 100%
คุณดิวเขากังวลไหมคะเพราะตอนนี้มันกลายเป็นคดีไปแล้วค่ะมีการแจ้งความไปแล้ว
เมื่อกี้ถามให้นิดเดียวเองอะต้องเดี๋ยวอาจจะเดินต้อง ถาม นะครับไม่แต่คืออย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นขั้นตอนนะครับ มันต้องต่อสู้กันแต่ว่าเพื่อความชัดเจนเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ได้ถามแล้วยังไม่มีครับแต่ก็ปรึกษาเขาน่าจะปรึกษาว่าควรทำยังไง คือคำว่าขอความช่วยเหลือผมต้องพูดจริงๆว่าพอพูดไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเป็นนักการเมืองไปยุ่งหรือไปทำให้คดีมันบิดเบือนนะแล้วมันผมละเอียดอ่อนมากตรงนี้
ซึ่งไง
เราก็ให้
ให้คำแนะนำแล้วกัน
แนะนำดีกว่าเราไม่ยุ่งครับ
ค่ะ